สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว
ติดบ่
YouTube ทุกท่านนะฮะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้เสี่ยมิม
ครับ
ไปไหนครับ เอารถมาทำอะไรครับเนี่ย
น้ำรั่วครับ
อ๋อมาร้านช่างบ๊อบ
ช่างบ๊อบ
อ๋อเอารถแล้ว ตาติดวะเนี่ย
ครับ โอ้โหเลยครับ ติดไหมช่างชิด
โอ้ เรียบร้อยน้ำรั่วนะพี่น้อง
ฮะ
อ้าวเป็นไร
เติมน้ำนะ
เติมน้ำบ่ ยังไม่ได้เติมน้ำอยู่ติ
เติม
พี่มิมเช็คเบิ่งยังล่ะ
มันมีอยู่ดิล่ะ
เออก็มีอยู่เลยล่ะ เอา บางหันก็ติดอยู่แล้วอันนี้แบตมืดล่ะ
เสาติดแล้ว
สติดแล้ว นี่ครับเอาคุณปูมาซ่อมครับวันนี้
เอาหัวฟังเลยเดี๋ยวเจี๊ยบดิมาเลย
นี่รออย่างเนี่ยรอแบตชาร์จ เอาหมดแล้ว ติดครั้งเดียวครับแล้วก็หายเลยนะพี่น้อง
เบิดแล้วเบิดแล้ว
หายเลย
ติดแล้วติดเลย ติดแล้วหายติดเลย
อ่ะพ่วงกันครับ
เพราะว่า จอดไว้นานครับ
จอดไว้นานนะ ไม่ได้สตาร์ทสักที แบตก็หมด
แบตเบิดครับ
แบตหมด
แบตไม่หมดแบตเบิด
แบต
เจ๊ง
<laughs>
ว่าไม่เชื่ออย่างเกียร์แล้ว เยี่ยมชาติดิ ชาติ ชาติ ฮะชาติ กำลังเตรียมหมดเลยครับ
ยกแบตไม่พ่วงกันฮะ
จะเป็นรถนะ วุดเลย
นี่ครับ ยืมแบตก่อน
อะไรเนาะ อะไรเล็กโลเนาะ อ๋อจี
โอ้ ครับ
จะพังด้วยจะลุกด้วย งานพลอยงานประวอ
เออ เสียมิม <laughs> ลองเบิ้ง
เก็บบ้างยัง
มือต้องยาวนะครับคันนี้ เอา
เดี๋ยว
ยังไม่แน่น
ไม่ได้ถอดโคนนี่เลยดิ
ถูกปัญหาโกดเขาที่เขา
บ้า ลองเพลง
แตกไหม
เอา มีน้ำมันมาเนี่ย
เออน้ำมันมาดูเรียน
เอานะ
นี่ไง แต่แต่อย่าง
บางทีตามยางเลยตึง
ไอ้ทำไมเกี่ยวเลย
เดี๋ยวนะ แจ็คดูไหม
ก็ดี
เนาะ เดี๋ยวเอง
เอาเลยเช็คเลยครับ
เดี๋ยวจอปั๊มนี่ใครเดือ
เดี๋ยวสตาร์ทแล้วมันเอา
น้ำมันเบิดป่ะ
น้ำมันแดง
เช็คมึงน้ำมัน
มันจะว่าเติมแกลลอนหนึ่ง
ก็เติมเหรอได้เหรอแกลลอนหนึ่ง
เนี่ย
แล้ว
เอาไม้มาแย่บ้างไหม
เดี๋ยวแย่ดูกันนะ
ตั้งอารมณ์ไหม
ติดแล้วครับน้ำมันไม่หมด แยกแล้ว โอ้ โห แรง เร่งเครื่องหน่อย สุดยอด ย่านดำบ่ยเนี่ย
ฮะ
แล้วนี่ย่านดำบ่
แมน
ย่านดำโอ้
ดำลูกเจ๊กเบิด
<laughs> เอาเวลานั่งคำนี่นั่งยังสี่บ่เนี่ย นั่งยังสี่บ่ พวงมาลัยอยู่ทางคุณคนนั่งอยู่ทางนี้บ่ต้องขับจังสี่
ฮะ
เนี่ย คุณปู เรียบร้อยแล้วเอามาทำหม้อน้ำนะ
ดับเลย นะ รถที่ดับเลย จะไม่เรียนเรื่องของหุ้ม หุ้ม ไม่ได้ในกระดาษ เอาเลย อะรถไปสักนิด
เรียบร้อยยัง เนี่ยเชือกก็มัดงี้นะเดี๋ยวมันปลิว เดี๋ยวบินนะฝากระโปรง ต้องมัดงี้แหละ ไม่งั้นบินครับ <laughs> เรียบร้อยแล้ว นี่ฮะ เปลี่ยนแบตครับเอาแบตใส่คืน
เอาดูลูกน้องนะ เออ เอาลูกน้องเนี่ย ที่บ้านเรา คือนะ ต้องบ้านมาเลยหรอ เออต้องแบบ เออเข้า ก็จะเจอหนึ่งเรื่องไง เออนี่นะ ลงทุนจริงเรื่องไอ้ รายการหาดานนี่ก็ตักเลยเนาะ นี่ ต้มเลยก็ เออชอบกัน เยี่ยนดาเลยที่ไอ้ เฮโนเจ็ดดีเลย ก็ไอ้อะ ก็ไอ้
เรียบร้อย
บ้านบ้านเนาะ บ้านบ้าน
เรียบร้อยแล้ว
เออ เราเราตีตี เอา ไป ไปนะ งานเสร็จเยี่ยม ไปไปไปครับครับครับ
ไปแล้วครับสุดหล่อนะ <laughs> เออ อู้ไปแล้วครับ โชคดีครับผม คุณปู่ครับ ทำหม้อน้ำเสร็จแล้ว ปกตินี่ถ้าไม่ทำนี่เติมทีละถังเลยนะ ย้ายบ่อทีหนึ่งต้องเติมทีละถัง โอ้แรงแรง โอ้ โอ้โอ้ ไปแล้วเสียมิมโอ้ไอ โอ้ แรงแรงครับ โอ้โห มาจอดไว้นานเลยนะอยู่นี่นะ ไปแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว หายแล้ว นี่ก็เอารถมา ทำเฟืองท้ายนะพี่น้อง อยู่ร้านช่างบ๊อบครับ โอ้เรียบร้อยแล้ว ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ